โครงการที่จะจัดมาราธอนนะครับ กิโลเมตรนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง อาจารย์อภพลโสพลนะครับ ซึ่งเป็น
ประจำจุดนะครับเดี๋ยวเราอาจจะเรียนประมาณ1 นาที 2 นาทีนะครับเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมในเรื่องของนะครับถนนนะครับ ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์ถนนอยู่นะครับ คิมนะครับบุญแต่งคุณชฎาพรบุญแต่งแล้วก็คุณละลิตาบุญธรรมานะครับ3 ท่าน
ตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอนะรายงานตัวมารายงานตัวมา
แค่ข้าวเย็นคิวไม่กินเนี่ยกระต่ายก็เป็นเดือดเป็นร้อน
นี้เรากำลังเคลียร์นะครับเคลียร์ความปลอดภัยให้กับนักวิ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่เราคำนึงนะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยเราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์นะครับกำลังเคลียร์
นี่เป็น รอปล่อยตัวระยะ10 กิโลของวิ่ง
เรื่องถนนนะครับเพราะว่าเราจะเปิดทุกซอยนะครับ
8 สนาม8 อำเภอ
ในการวิ่งนะครับเพื่อ
ณอำเภอศรีวิไลนะครับตรงนี้เป็นของสนามภูทอกนะครับ
ความปลอดภัยนะครับของนักวิ่งทุกท่านนะครับ ดูสีหน้าทุกท่านแล้ว
ตรงบริเวณบ้านนาคำแคน
คงอยากจะวิ่งกันแล้วนะครับ
อันนี้ตอนนี้กำลังรอ
แล้วก็เจอกัน
ที่จะปล่อยตัวระยะ 10กิโลอยู่นะครับ
ทุกสนามครับโดยเฉพาะคุณพ่อนะครับคุณพ่อที่
ประมาณนึงไม่เยอะมาก
นะครับที่มีธงเชิญด้านหน้านะครับขอสัมภาษณ์คุณพ่อหน่อยครับคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
3 ปี
70ผม73 ปีนะครับ ครับที่ผมจำท่านได้ก็เพราะท่านมีเอกลักษณ์ของตัวเองวิ่ง ระยะ10 กิโลเมตรนะครับระยะแรกนะครับ อ๋อหลังๆนะครับผมหลังๆมี เด็กนักเรียนนะครับวิ่ง10 กิโลเลยนะครับ เอาละครับ ไม่เป็นไรครับวิ่งไปเรื่อยๆได้ครับเดี๋ยวนะครับวิ่งไปครึ่งกิโลนะครับผมตั้งใจวิ่งไป ตอนนี้ให้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสให้กับน้องๆนักเรียนนะครับได้ทำในสนามจริง จุดที่ ผิดนะครับคุณพอวิ่งผ่านไม่ได้นะครับพอ
ตอนนี้ระยะ10ระยะ5กิโล กำลังมาบรรจบกับระยะ3กิโลซึ่งปล่อยตัวออกไปกำลังจะขึ้นสู่ภูทอก มาทำอะไรอยู่แถวนี้รีบรีบรีบ <laughs> ตามติดชีวิตนักวิ่ง ตอนนี้กำลังวิ่งไล่ระยะ กี่กิโลครับ5 กิโล ลองไล่ดูสัก10 เมตร นักวิ่งจากเจริญศิลป์สกลนครนะครับตอนนี้กำลัง ออกตัวไประยะ5 กิโลกำลังจะเข้าสู่ ขึ้น ภูทอก หอบนี้ไม่ใช่เสียงหอบนักวิ่งนะครับเป็นเสียงหอบของคนถ่ายภาพ คุณลุงคำผาย จากเจริญศิลป์สกลนคร เร่งหน่อยเร่งหน่อยมีคนไปข้างหน้าแล้ว มีคนจากเจริญศิลป์ ตามติดชีวิตนักวิ่งเท้าเปล่านะครับคำผายอุปมานะ จากเจริญศิลป์สกลนครนะครับ เท้าเปล่านะครับนักวิ่งเท้าเปล่า ถ่ายภาพนักวิ่งไป เสร็จแล้วก็มีไก่ย่างไก่ปิ้งอยู่ข้างๆทาง รู้สึกหิวขึ้นมาทันใด เดี๋ยวขากลับนะครับ ฉากหลังนั้นเป็น ภูทอกนะครับตอนนี้เป็นการวิ่ง8 สนาม8 อำเภอ ของบึงกาฬ สนามวิ่งที่3สนามอำเภอศรีวิไล จัดหน้าบ้าน นาคำแคนนะครับ ตอนนี้ฉากหลังก็เป็นภูทอกนะครับด้าน ที่เห็น ด้านหน้าของนักวิ่งนะครับ นี่เป็นจุดให้น้ำที่2นะครับ จุดให้น้ำที่2ของสนาม8 สนาม8 อำเภอของบึงกาฬนะครับ8 กิโล ตอนนี้ผ่านไป3 กิโล3 กิโลกับเวลา27 นาที ก็ถือว่าโอเค สำหรับ สนาม ศรีวิไลภูทอก เป็น นักวิ่งมาอีกละลอกนะครับของระยะ3 กิโลแล้วก็5 กิโล กำลังจะเข้าสู่ วัดภูทอก อีก50 เมตรนะครับ เป็น กิจกรรมวิ่ง8 สนาม8 อำเภอ ของอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬนะครับ มาเลย สำหรับวิวด้านข้าง ก็มีร้านอาหาร ปิ้งย่าง นี่เป็นบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศของการวิ่ง8 สนาม8 อำเภอ ของ อำเภอศรีวิไลบึงกาฬนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ เร็วๆถ้วยอันดับหนึ่งรออยู่ ป้อมยาม ด้านข้างของภูทอกนะครับสถานีตำรวจชุมชนภูทอกนะครับ ทันสมัยมาก ดูเพลินๆนึกว่าเป็น คาเฟ่ <laughs> คาเฟ่เดโคบันสถานีตำรวจภูทอกนะครับ มาเร็วมาเร็วคุณลุงทำอะไรอยู่ เรารออยู่นะ เรากำลัง วิ่ง เลาะเลียบกับด้านข้างของวัดภูทอกกันอยู่ เป็นด้านข้าง นะครับ
กะสิบ่คิดซะละ
นี่เป็น ระยะ checkpoint ในจุดให้น้ำที่3เป็น ระยะ ที่หอบนี่หอบเหนื่อยนะครับ ไม่ได้เดินเลยนะครับ ต้องแกล้งหอบไหมหรือหอบจริง โอออนสองระยะ10 กิโล อันนี้เป็นจุดให้น้ำ จุดที่3ระยะก่อนที่จะเข้าภูทอกนะครับของวิ่ง8 สนาม8 อำเภอของจังหวัดบึงกาฬ สนามที่3ภูทอกศรีวิไลนะครับ อันนี้เป็น จุดให้น้ำก่อนที่จะเข้า วงเลี้ยวเข้าสู่วัดภูทอกของเรานะครับ ขอขอบคุณทาง เจ้าที่ตำรวจและก็ทางอปพลที่อำนวยความสะดวก แก่นักวิ่งของเจ้าสนามทั้ง8 สนามของบึงกาฬ สนามภูทอกนะครับ อันนี้เป็น บรรยากาศก่อน ที่จะเข้าสู่ภูทอกนะครับเป็นบรรยากาศ ของเจ้าหน้าที่ของอปพลและก็ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายรักษาความปลอดภัยฝ่ายอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ไปนี่คือเข้าสู่ภูทอกครับอันนี้เป็นชิปจับเวลานะครับ ระยะ ต่างๆระยะ5 กิโลกับ10 กิโลที่เป็น จุด checkpoint จุดที่มีชิปจับเวลานะครับ บรรยากาศร่มรื่นนี้กำลัง เข้าสู่ภูทอกนะครับ วัดเจดีย์เจติยารามภูทอกนะครับตอนนี้เข้ามาด้านข้างนะครับ จุดเลี้ยว เลี้ยว นี่เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ เข้ามาบริเวณวัดภูทอกแล้ว จะมีบรรยากาศที่ร่มรื่น ระยะ4 กิโล ระหว่างทางก็จะมี ต้นไม้ขนาดใหญ่หลายคนโอบ ที่แซงขึ้นไปนี่คือระยะ10 กิโล ตอนนี้ มาถึงบริเวณศาลาของวัดภูทอก ได้เวลา อันนี้เป็นศาลากลางน้ำ เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเคยเห็น นี่เป็นศาลา หลังใหม่นะครับเพิ่งเคยเจอ เป็นศาลา
เก็บภาพใหญ่เลยลุง
ครับครับครับ ไม่รีบไม่รีบ โอ้โหวิวสุดยอด หลังนี้เป็นภูทอกเป็นเจดีย์ เป็น ศาลากลางน้ำแล้วก็เป็นภูทอกอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ศาลานี้เพิ่งสร้าง เป็นเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของ อาจารย์จวนนะครับของภูทอกเป็น สังเวชนียสถานของหนึ่ง เป็นหนึ่งที่ ของท่านอาจารย์จวนนะครับ ไปไปไป เพิ่งไปโอออนไปไม่กี่คน รถนอนพิเศษ รถนอนพิเศษนี้บึงกาฬ กรุงเทพ VIP เนาะ เราก็จะเห็นตรงนี้สองบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่มีนักวิ่ง วิ่งผ่านมาแล้วก็มี พุทธมามกะมีอุบาสกอุบาสิกา แต่งตัวด้วยชุดขาวเข้ามาทำบุญที่วัดกันนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศ ได้ทั้งสองบรรยากาศนะครับตอนนี้ ก็เป็นทั้ง กิจกรรมวิ่งสร้างสุขภาพของ8สนาม8อำเภอของบึงกาฬนะครับสนามภูทอกสนามศรีวิไลนะครับ อันนี้เป็น ด้านหลังนี่ก็เป็นเจดีย์เป็น พิพิธภัณฑ์อาจารย์ จวนนะครับ ภูทอก เร่ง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  มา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 
จังเลย ตัวมันอีลิทเว้ย ท่านแข่ง100 เมตรจะได้อยู่ดอก1 2 3เนี่ย
เป็น ประตูด้านหน้าวัด
บอกแต่มูหลาย
ตอนนี้กำลัง จะออกจากประตูวัด
หลังจากแล่นแล้วกะบ่เมื่อยเด้แม่นบ่แม่น
ว่าอายุถามหาช่างภาพอยู่มันรีอยู่พี่บัดนี้ อันนี้กำลังจะออกจากวัด วัดภูทอกวัดเจดีเจติยาคีรีวิหาร อันนี้ เป็นฉาก เร่งแซงแล้วแซงแล้วหลังแซงหลังแซงหลังแซง แซงหลังแซงหลังแซงหลังแซงวิ่งวิ่งหลังแซงมาแซงมา แซงมาแซงมาแซงมา แซงมาหลังแซง ตู้แมวหลังแซงมีคนแซงตู้แมวแมวตู้แมวคนแซงตู้แมว เเร่งเร่งหลังมีแซงหลังมีแซงหลังแซงหลังแซง
แซงเลยค่ะแซงเลยค่ะ
หลังแซงหลังแซงหลังแซงแรงมาหลังแซงแซงแซง ฉากหลังนี่เป็นภูทอก สิ่งที่เห็นด้านหลังเป็น วิวของภูทอกนะครับวัดเจดีย์เจติยาราม เส้นชัยก็จะอยู่ด้านหน้านะครับประมาณสัก200 เมตรด้านหน้า
วันนี้ขอบคุณสาวๆที่หน้าตาดีและยังไม่มีสามีด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ใช่
น้ำดื่มตรงมาทางประตูนะครับ เล็กน้ำพอไหม ถ้าหนูไม่กลัวแมวหนูจะกลัวใครวะเนี่ย
แล้วกลับไปที่เลี้ยวนู่น 10 กิโลนะ ไปสแกนก่อน
และคือบาวแดง2 บาทครับ 2 บาท
เด็กๆเป็นแผ่นเหมือนเชือกแพ้ไอ้จริง